สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปหรือ description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคุยได้ครับ ตอนนี้มียังไม่มีโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวจะมีลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะได้หลายวันอยู่แต่ว่า จะมีอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนลดให้ทั้งเดือนแล้วเนาะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ Believer สามหกเก้า อย่างตรงเนี้ยนะครับ เรามาดูกันเลยสำหรับ ราศีกรกฎลัคนากรกฎจะทางซ้ายมือสุดนะครับตนุอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะมาดูกันที่พื้นดวงชะตาวาสนาในดวงชะตาในด้านของการเงิน แต่การเงินนี้เป็นงานการเงินที่มันเสียนะครับผมทำเอาบุญนะครับเออบุญจริงๆบุญแบบไม่มีใคร มาดูดูส่วนตัวเลยอะ ดูก็น้อยเพราะว่าคงจะเป็นเรื่องร้ายเลยไม่อยากฟังกันแต่เอาเป็นว่าใครที่มีดวงเสียเหมือนผมเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำบุญอย่างที่บอกไปโอเคผมตัดทำใจได้แล้วแหละว่าอืมไม่มีมาดูก็ถือว่าทำบุญไปแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับอันดับแรกคืออรินะ ตนุอยู่ตรงนี้นับ ไปหนึ่งช่องก็จะเป็นกระดุมพระกระดุมพระเนี่ยสมัยนี้เขาเรียกว่าการเงินนะครับเงินปกตินี่แหละนะครับเงินที่ได้มาหรือเงินที่จ่ายไป สมัยก่อนเรียกว่าความเป็นเศรษฐีเพราะสมัยก่อนเขาเก็บเป็นที่ดินเป็นแก้วแหวนเงินทองใช่ไหมครับอะไรแบบนี้เขาเขาเก็บเป็นสมบัติอะแต่เขาไม่ได้เก็บเป็นเงินนะครับเพราะเงินมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ก่อนใช้เปลือกหอย อย่างนางเอกเรื่องพรหมลิขิตนะครับที่ชื่อพุตานเนาะเขาไปขายกับข้าวมันได้เงินเป็น หอยเบี้ยใช่ไหมครับก็เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ล้าสมัยไปนะครับแต่มันก็มีเงินอยู่นะเงินก็มีตาประทับด้วย ว่าเป็นของใครอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยใช้เงินเนี่ยก็ สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้เงินนะครับ แต่เงินตัวนี้เขาบอกว่าเงินมันมีราคาแพงเอามาแบกไม่เอามาแบกไม่ไหวนะครับดังนั้นเขาก็เลยใช้ตะกั่วใช้ดีบุกแทนนะครับแรกๆใช้ดีบุกหลังจากนี้มาใช้ โลหะปกตินะครับที่มันวาวๆเนาะสมัยก่อนจะเป็นดีบุกนะครับที่เป็นแบบเหรียญห้าใหญ่ๆเหรียญสิบใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ครับเหรียญบาทใหญ่ๆเนี่ย ผมเกิดมาก็ทันอยู่นะอ่า ใช้ทันอยู่ ก็ เกิดมาก็มีตรงนั้นแล้วอะมีห้าบาทแบงค์ห้าบาทเนาะ อ่าอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแบงค์ห้าบาทเนาะแต่ก่อนมีแบงค์ห้าบาทอย่างเงี้ยครับ ถ้าใคร ได้ใช้ก็เออดูอายุกันเนาะว่าประมาณไหนโอเคทีนี้ เอ่ออริใช่ไหมอริคือราศีธนูดาวพฤหัส อันดับแรกอันแรกที่จะพยากรณ์นะครับก็คือ อาทิตย์ราศีสิงห์ไปอยู่ในเรือนอรินะครับราศีธนูภพอริกระดุมพระอริแปลว่า เราจะต้องมีการสูญเสียเรื่องของการเงินคือคนนี้เกิดมาบ่งบอกเลยว่าเป็นหนี้ คนนี้จะต้องเป็นหนี้อ่านะครับเพราะกระดุมพระคือเงินไปตกเรือนอริยังไงไหมยังไงเราแค่คำว่าอริเราก็รู้แล้วว่าเงินไปตกเรือนอริก็แปลว่ามันมีปัญหาถูกไหมครับหนึ่งละการเงินจะต้องมีปัญหาแล้วจะตามมาด้วยคำว่าหนี้สินนะครับ เป็นกู้หนี้ยืมสินนะครับดังนั้นกระดุมพระอริเนี่ยแปลว่า ลงทุนผิดทิศผิดทางเกิดปัญหาเกิดการกู้ยืมนะครับก็ระบุแล้วว่าคนนี้จะเป็นหนี้นะครับต้องเกิดคือเกิดมาต้องเป็นหนี้พูดง่ายนะครับเราพอเข้าใจเนาะคำว่าเกิดมาแล้วต้องเป็นหนี้อ่ะนั่นแหละ วิธีการแก้ก็คือ ยากเลยอันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นคนยากคนจนอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องกู้หนี้ยืมสินถูกไหมครับเอ่อสมัยก่อนสมัยตอนที่ผมเรียนเนี่ยจะได้ยินว่า จะมีเงินช่วยเหลือเรื่องของกยศนะครับกยศที่แบบว่า ให้ตอนแรกก็นึกว่าให้เฉยๆแต่พอเรียนมาจนจะจบแล้วครับถึงได้ยินว่าต้องคืนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ได้กู้ไม่ได้กู้กยศนะครับเพราะว่าพ่อแม่ยังพอมีตังค์อยู่เขาไม่อยากเป็นหนี้พ่อแม่ไม่ชอบเป็นหนี้ดังนั้นเขาก็เลยไม่ให้ยืมไม่ให้ กู้ก็ก็ดีแล้วอะก็ผมก็ไม่อยากจะเป็นหนี้เหมือนกันต้องไปทำอะไรวุ่นวายด้วยนะครับแต่เพื่อนเนี่ยเป็นกันหมดเลยแทบจะหมดห้องอะครับมีอยู่ไม่กี่คนที่ไม่กู้อะครับอ่าส่วนมากจะอยู่ในตัวเมืองด้วยแต่ว่าคนที่มาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดนี่ครับอันนี้จะกู้กันหมดเลยเนาะ แต่ไอ้กู้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้หมายถึงจะด่างพร้อยอะไรหรอกเพราะ ทั้งห้องก็แทบจะกู้กันหมดนะครับมีประมาณหกคนที่ไม่ได้กู้นะครับนอกนั้นเนี่ยหลักสิบหลายสามสิบคนแหละประมาณนั้นนะครับกู้กัน ก็ บอกว่าคือตอนแรกเหมือนกับว่าเออไม่คืนผมถามก็ไม่คืนไม่คืนแต่พอสักพักหนึ่งเข้ามหาลัย ได้ยินว่าถ้าใครไม่คืนเนี่ยเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายอ่ะเอาละทีนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่า ได้ทำงานกันแล้วบางบอกแล้วก็ยาวแล้วยาวมาถึงตอนทำงานแล้วถ้าไม่คืนเนี่ยโอ้โหต้องไปจ่ายเงินค่าเนี้ยเยอะแยะมากมาย คือที่ยืมไปอะครับก็ต้องจ่ายคืนอย่างเงี้ย แล้วเงินเดือนอะได้มาก็ต้องจ่ายไอ้ตรงเนี้ยอันดับแรกแล้วว่าแล้วต้องจ่ายอย่างอื่นอีกอะไรแบบเนี้ยครับก็คือเออเครียดแทนเขาเหมือนกันก็ก็ไม่ได้เครียดมากเพราะไม่ใช่เรื่องของเราแต่หมายถึงก็ นั่นไงงั้นนั่นไปไรนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาต้องให้คืนแต่ก็ดันจะไม่คืนกันอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนั้นบางคนก็คืนบางคนก็ไม่คืนนะแต่ว่าเมื่อเขาออกเป็นกฎหมายแล้วว่าก็ต้องคืนอย่างเงี้ยครับมันทำให้เสียหายไปถึงเด็กที่จะทำต่อเพราะว่าเขารู้ไงว่าอ้าวจะชักดาบกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินเหลือให้กับรุ่นน้องแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะอะไรประมาณเนี้ยครับที่จะสืบทอดกันไปแล้วรุ่นหลังก็ก็ไม่ได้ ดีไม่ดีรุ่นลูกของเขาอ่ะก็จะไม่ได้กันอีกเพราะว่าคุณเนี่ยทำไว้ตั้งแต่ต้นต้นน้ำต้นตออ่ะเข้าใจไหมครับเออก็เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันผมเข้าใจว่าเงินเดือนใครมีก็ไม่อยากจะเอาไปคืนใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็อยากได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ตามจริงเขาให้ยืมเฉยๆเออผมก็เพิ่งรู้อะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ารู้มานานแล้วแหละแต่หมายถึงว่ามารู้ทีหลังว่าเขาให้ยืมไม่ได้ให้ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ เพราะอาจจะไม่ได้กู้ไงเลยไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้ เอ่อตันโน กระดุมพระอริอริกระดุมพระอันนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะอริกระดุมพระแปลว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งอุจจาพิมุขหมายถึงพระหัตถ์สู้ครูเป็นคนที่เก่งเกินครูบาอาจารย์นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไป ทำแกล้งเป็นไม่รู้ทำเป็นโง่บ้างนะครับเพราะอาจารย์สมัยโบราณเขาไม่ชอบบอกเลยใครมาเก่งเกินครูเนี่ยโอ้ มีมีปัญหาแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย เราเป็นเด็กเราก็ควรเคารพผู้ใหญ่ถามได้แต่อย่าไปบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่แบบนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับเหมือนกับผมเหมือนกันเวลาพูดไปเนี่ยหลายคนก็เอานิสัยของตัวเองเอาคนที่รู้จักมาพูดว่าอาจารย์ไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ คุณเอาคนแค่คนหนึ่งคนมาตัดสินผมอะ เออมาลบล้างผมอะผมก็งงอะไรคือหลักหลักมันมีอยู่อย่ามาเถียงนะครับคือถ้าคุณเรียนโหราศาสตร์มาโอเคแต่ผมไม่ชอบนะคืออาจารย์ก็ไม่ชอบอาจารย์ผมก็ไม่ชอบอาจารย์ผมเองก็ไม่ชอบที่จะมาแบบ เออมาวุ่นวายกับเราอะเราเราทำของเราถ้าเก่งนักก็ไปเปิดเองไปเปิดช่องตัวเองแล้วก็ทำเถอะไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่นไปยุ่งกับเรื่องของตัวเองเถอะอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าแกว่งหาเท้าหาเส้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าไม่รับการประลองนะครับ ใครเก่งแล้วก็ไปที่อื่นไม่ต้องมาสนไม่ต้องมายุ่งตรงนี้นะครับโอเคทีนี้ คืออย่าเป็นผีไม่มีศาลนะครับบอกตรงๆว่าอย่าเป็นผีไม่มีศาล เพราะว่าผมมีศาลโอเค อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นช่องของผมผมจะทำอะไรก็ได้ อ่ะทีนี้ อริกระดุมพระเนี่ยมันหมายถึงภาวะเศรษฐกิจทุกประเภทเช่นเงินเฟ้อเงินฝืด เงิน เงินด้อยค่าก็เรียกว่า ค่าครองชีพสูงนั่นแหละก็เงินจะด้อยค่าลงนะครับเหมือนตอนเนี้ยที่เราเป็นลาวก็เป็นตามจริงมันเป็นทุกประเทศแหละบอกเลย คือไม่มีประเทศไหนดีกว่ากันหรอกแม้กระทั่งอเมริกาก็มีปัญหามาตั้งแต่นมแต่นานแล้วคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่สมัยยุคของฮวงจุ้ยเนี่ย เขาเขารุ่งเรืองขึ้นมาคืออเมริกาเป็นประเทศใหม่ถูกไหมครับรุ่งเรืองขึ้นมาในยุคหกเป็นยุคธาตุทอง ฝรั่งเนี่ยเป็นธาตุทองเพราะมันมีความก้าวร้าวในตัวนะครับก็อเมริกาก้าวร้าวไหมล่ะคุณก็ดูสินะครับแต่ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากเพราะธาตุทองเป็นธาตุที่แข็งที่สุดในบรรดาธาตุทั้งห้าของประเทศของของศาสตร์จีนนะครับเพราะว่าทองเนี่ย มันแข็งมากอย่างเพชรอย่างเงี้ยครับ เอ่ออย่างคือหมายถึงว่าเป็นการสะสมแร่ธาตุทุกชนิดแหละเพชรเนี่ยเอาไปกรีดกระจกยังขาดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันเข้าใจปะก็หมายความว่าธาตุทองเป็นธาตุที่โลหะมันแข็งนะครับ ดินเนี่ยถึงดินแข็งแค่ไหนเอาไปแช่น้ำมันก็ลุ่ยออกได้เหมือนกันถูกไหมครับธาตุไม้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าใช้ขวานเนี่ยจามได้มันก็แตกถูกไหมครับอะไรประมาณนี้อ่าธาตุดินถ้ามันแข็งมากก็โยนลงมา โยนจากตึกชั้นสิบนะครับโยนลงมาพื้นมันก็แตกได้อะไรแบบนี้ครับแต่ธาตุทองอ่ะ คือสมมติว่ามันเป็น มันเป็นท่ออะไรสักอย่างที่เป็นโลหะโยนจากชั้นสิบลงมาปุ๊บมันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ขาดออกจากกันหรือบางทีมันอาจจะขาดออกจากกันแต่มันไม่สลายเป็นผุยผงอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นธาตุทองจึงแข็งที่สุดเพราะเอาไปจามไม้ได้ไงเขาจึงบอกว่าธาตุทองมันแข็งเพราะมันคือขวานนี่ครับ อ่ะเข้าใจตามนี้ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันมีปัญหาปุ๊บทำเงินเนี่ยเงินเนี่ยคือธาตุทองเพราะมันหมายถึงความสุข เงินซื้อได้ซื้อความสุขได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดก็จริงแต่มันซื้อได้ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยซื้อได้แต่ความสุขใหญ่ๆฝันใหญ่เกินไปมันก็เงินก็ซื้อไม่ได้ครับเพราะว่า ความคิดของเราเป็นธาตุไฟไฟคือสิ่งที่ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ มันเกิดขึ้นมามันก็ดับไปถูกไหม มีมีอะไรบ้างที่ไฟติดตลอดเวลาไม่มีครับดังนั้นเนี่ยธาตุไฟมันมีมันก็หมดได้นะครับถ้าไม่มีเชื้อเพลิงเนาะอ่ะก็ไม้นี่แหละเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟนะครับเดี๋ยวจะพูดเข้าสู่ยุค ยุคเก้าให้ฟังนะครับในเดือนหน้านะครับเดือนมกราคมเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบ ปีถัดไปจะเป็นยังไงต่อ ต่อจากนี้ไปนะครับนับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดก็คือกุมภาพันธ์ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนละนะครับเป็นยุคเก้าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายลง มันจะไม่สบายเหมือน ปีเนี้ยถอยหลังไปยี่สิบปีแล้วไม่ครับ อเมริกาก็จะมีปัญหามากขึ้นเพราะเป็นธาตุทองไฟจะหลอมทองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงรอติดตามเดือนหน้านะครับมกราคมโอเคทีนี้เรามาดูตัวที่สองเอ่อเดี๋ยว ปัญหามันเข้ามาเดือนการเงินหมายความว่าเช่นเรามีเงินอยู่ สองหมื่น บาทเราใช้เต็มที่ละไม่เหลือเงินเก็บเลยสักบาทเพราะเราใช้ทั้งหมดเพราะอะไร เอ่อเราไปกู้บ้านกู้รถ ผ่อน อีออน มือถือใหม่นะครับแล้วก็ iPhone ด้วยนะรุ่นใหม่ล่าสุดฉันต้องได้ ก็ผ่อน อีออน ไป บ้านผมผ่อน อีออน นะแต่บ้านคุณ ที่กรุงเทพเขาผ่อนอะไรกันผมไม่ทราบผ่อนกับช็อปก็ได้ใช่ไหมอ่านั่นแหละ เอ่อ ผ่อนมันทุกอย่าง แล้วก็ค่ากินค่าใช้ค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่า อะไรก็คิดไปครบละ สองหมื่น เพราะว่าเราต้องใช้เงินตามที่เราได้เงินมามาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอ่ะเราสมมติว่าเรา manage แล้วว่า สองหมื่น เต็มที่แล้วถ้าค่าครองชีพขึ้นปุ๊บเหมือนตอนเนี้ย จากข้าวห้าสิบเป็นเจ็ดสิบเพิ่มขึ้นมายี่สิบบาทส่วนต่างไอ้ส่วนต่างเนี้ยดูเหมือนน้อยยี่สิบแต่ถ้าใครทำกับข้าวไม่เป็นคูณสามมื้อยี่สิบคูณสามคูณหนึ่งเดือนแล้วถ้ามันครบหนึ่งปีก็คูณเข้าไปอีกสิบสองเดือนนะครับถูกไหมดังนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าส่วนต่างเท่านั้น ส่วนต่างนั้นน่ะเท่าไหร่ลองไปคิดกันเล่นๆนะนะครับเราจะได้ดูว่ามันไม่ธรรมดา เออปีนึงอ่ะต้องจ่ายเพิ่มไม่รู้เท่าไหร่แล้วเงินเดือนเราฟิกแล้วอ่ะอ่าอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นหนี้เพราะว่ามันเกินไงเกินเงินเดือนของเราดังนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังมากขนาดตัวผมเองเนี่ยก็ยังกลัวจะตกมาตายอยู่เนี่ยว่า เพราะว่า จริงอยู่ว่าเรามีเงินเก็บเรามีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีอ่ะด้วยเศรษฐกิจมันแย่ตลอดเลยเงินก็ได้น้อยลงมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะถ้าเหมือนแต่ก่อนเนี่ยโอ้สบายแต่ หมายถึงปีแรกๆที่ผมทำนะครับ ห้าปีที่แล้วอะนั่นแหละคือดีมากอย่างเงี้ยครับสี่ปีที่แล้วดีมากก่อนโควิดอะพอโควิดมาเริ่มตกลงแต่ปีแรกยังไม่เท่าไหร่นะแต่ปีที่สองเริ่มเริ่ม drop มากแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย เออ เหนื่อยอะว่ามันจะต้องทำยังไงอะว่า คือไม่พ้นจะต้องเป็นหนี้กันหรอทั้งประเทศเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยถูกไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อคือเราไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์เราแก้ไม่ได้หรอกนะครับขนาดผมเรียนมาผมยังมึนตึบเลยเพราะว่าถ้าเจอของจริงเนี่ยนะครับแต่เอาเป็นว่า ไม่ได้ไม่ได้ศึกษามานานแล้วแต่เรียนมาเฉยๆก็คือจบไปนานมากแล้วอะ หลายสิบปีแล้วอะนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อ อ่าตัวที่สองคือมรณะมรณะอยู่ตรงข้ามกับกระดุมพระมันจะเป็นประนะครับเขาเรียกว่าเป็นราศีคู่ครองกันมันก็จะยอมให้กันเขาเรียกว่ายอมแพ้ แพ้ใจอย่าว่าอย่าว่ายอมแพ้ยอมแพ้หมายถึงการประหักประหารแล้วยอมแพ้เนาะเราเรียกว่าแพ้ใจกันดีกว่าเพราะว่ามันเป็นคู่ครองกันอ่ะทีนี้อาทิตย์ ไปอยู่ในเรือนมรณะอันนี้ต้องระวังเพราะเป็นประประแปลว่ามีเพศภัยเยอะคนที่มีอาทิตย์เป็นประเนี่ยทำราชการเนี่ยระวัง มันแบบมีศัตรูมีนู่นนี่นั่นมีเยอะมากขนาดลูกน้องยังเป็นเกลือเป็นหนอนน่ะ อะไรประมาณนี้ครับคือแบบ อาจารย์บอกว่าเหมือนตะปูที่งอกขึ้นมาแล้วก็โดนทุบลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยเด่นไม่ได้เลย อ่าทำงานราชการแต่ต้องเจียมตัวนะครับใครอาทิตย์เป็นประเนี่ยนะครับต้องระวังแล้วมันดันตกมรณะด้วยไงดังนั้นปัญหาจะเยอะมากคือพวกนี้นะใครที่อาทิตย์เป็นประตกมรณะของคนกรกฎเนี่ยคนอื่นไม่เป็นไรนะแต่คนกรกฎไม่ดีเพราะว่า ถ้าทำไปราชการเนี่ยแล้วคนมีอาทิตย์อยู่ในราศีกุมเนี่ยคือเกิดราศีกุมแล้วกันอ่ะพูดง่ายเกิดราศีกุมกลางเดือนเป็นต้นไปถึงกลางเดือน มีนาคมอ่ะนั่นแหละก็คือช่วงวาเลนไทน์ประมาณเนี้ยใครเกิดในช่วงนั้นนะระวังไม่ควรทำราชการอันนี้คือเฉพาะกรกฎนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เป็นไรเพราะมันตกมรณะมันแปลว่าจะมีแต่เรื่องเสียหายนะครับดีไม่ดีมันจะเฉาเอานะครับต้องระวังถูกแชร์ถูกขุดถูกคุยนะครับประมาณนั้นอย่างนี้ต้องระวังนะ อ่ะทีนี้กระดุมพระมรณะเนี่ยเราแปลเรื่องเงินบ้างแปลว่าจะเกิดการสูญเสียด้านการเงินแต่ก็มีข้อดีข้อดีเยอะนะกระดุมพระมรณะเนี่ยหนึ่งแหละได้มรดกเพราะมรณะแปลว่ามรดกมรณะมรดกโอเคนะมันพ้องกันเนี่ยเขาเรียกว่ามรดกมันต้องรอคอย คนที่จะได้ก็หมายถึงคนที่ให้อ่ะต้องจากไปก่อนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็คือมรดกหนึ่งละสองคือเงินเก็บยาวเก็บลืมค่าเช่าต้องเป็นค่าเช่าเท่านั้นห้ามขายถ้าขายไม่ใช่นะครับใครที่มีดวงแบบนี้ต้องเช่าห้ามขายนะครับถ้าขายปุ๊บมันก็ได้ทีเดียวแล้วจบไงถูกไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันคือมันจะมีเรื่องจ่ายเรื่อยๆอ่ะดังนั้นเอาเก็บไว้ดีกว่ามันจะได้แบบผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันหมายถึงเป็น asset ที่ดีมากนะมันเหมือนกับเป็น passive income ได้ถ้าเกิดเราทำค่าเช่าแต่ถ้าเราขายมันคือขายแล้วจบอ่ะเข้าใจป่ะเงินมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่าคนนี้มันจะมีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินตลอด นะครับเพราะว่ากระดุมพระมรณะแปลว่าจ่ายไปกับสิ่งที่มันเสียหายเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะจะบอกให้ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับจ่ายไม่ควรจ่ายอะประมาณนั้นอะเข้าใจไหมครับอย่างเช่นรถถอยหลังไปชนเสาไฟฟ้าอะต้องเคาะต้องซ่อมทำวิธีการแก้คือไปทำประกันทุกรูปแบบหนึ่งประกันชีวิตสองประกันสุขภาพสามประกันรถนะครับประกันทุกอย่างเพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเยอะนะครับอย่างน้อยเราอุ่นใจว่าโอเคเดี๋ยวประกันเขาจัดการให้ถูกไหมแค่ไปชนคือประกันชั้นหนึ่งก็ดีที่สุดเพราะว่า พี่ผมก็ทำเพราะว่าอย่างไปถอยชนเสาไฟฟ้าทำไงล่ะเออมันก็ต้องเสียเงินเยอะถูกไหมอย่างน้อยเรียกประกันก็จบอย่างเงี้ยครับไม่ต้องมีคู่กรณีก็ก็ได้อะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่ดีมาก หรือบางทีอาจจะเป็นใครขับก็ได้ ขับชนอะไรสักอย่างอ่ะก็เรียกประกันได้ไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับควรจะทำทุกกรณี ทีนี้มรณะประสูติเรือนกดุมภะนี่ก็ต้องเหมือนกันเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่บอกที่บอกไปแต่ว่ามรณะกดุมภะเนี่ยร้ายเพราะว่า ความเสียหายวิ่งเข้าหาการเงินแปลว่าอย่างเช่นเราลงทุนผิดทิศผิดทางเกิดความเสียหายด้านการเงิน ก็ไงกระทบถึงการเงินถูกไหมครับอ่ะอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะให้คนยืมเงินเงินแต่ว่าเขาไม่คืนเงินก็กลายเป็นว่าเนี่ยสูญเสียเรื่องการเงินอย่าให้ใครยืมนะคนที่ประเภททั้งหมดที่พูดวันเนี้ยอย่าให้ใครยืมตังค์เพราะคุณจะไม่ได้คืนโอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องก็ตามเพราะว่าในดวงชะตามันบอกอย่างผมเองก็มีดังนั้นเนี่ยผมเองก็จะไม่ให้ใครยืมแม้กระทั่งพี่น้องนะครับ แต่มีพี่คนหนึ่งสนิทมากๆก็เลยโอเคยังพอให้ได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ให้อ่ะแม้กระทั่งพี่ชายอีกคนหนึ่งก็ไม่ให้เพราะว่าไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็หมายถึงว่าสนิทนั่นแหละเป็นพี่น้องกันนะแต่หมายความว่าไม่ได้สนิทมากหมายถึงไม่ได้สนิทใจเข้าใจไหมครับอ่าสุดท้ายก็คือคือมันเที่ยวเก่งอ่ะพูดง่ายก็เลยโอ้สงสัยมันคงจะใช้เงินเปลืองอ่ะก็คือเรารู้นิสัยเข้าใจไหมครับผมเป็นคนขี้สังเกตนะถึงทำตรงนี้ได้ไงผมรู้หมดแหละดวงชะตาเขาผมก็รู้อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะนะครับ อ่ะทีนี้กระดุมพระวินาศอันเนี้ยค่อนข้างจะร้ายที่สุดแต่กระดุมพระวินาศคือสุรุ่ยสุร่ายเฉยๆก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะเพราะเรารู้ตัว ก็วิธีการโอ้สิบเจ็ดนาทีเยอะมากเอาเป็นว่าอ่ะระวังใช้จ่ายเงินนะครับต่อไปวินาศกระดุมพระแปลว่าระวังเรื่อง call center หรือแอปดูดตังค์หมายถึงเราไม่ได้เป็นคนทำแต่คนอื่นมันจะล้วงเงินเราไปนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ